สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะวันนี้รีวิวรถเข้าใหม่นะผมเป็นตัวคาวาซากิ นินจา400นะผมปี 2019 นะสีเขียวเดิมโรงงานนะครับผมจะพาไปชมของแต่งรอบคันกันคันนี้มีตุดมดแต่งมาให้นะครับผมถ้าอยากได้เบาะเดิมก็มีมาให้นะ คันนี้พร้อมท่อ Akrapovic Shorty นะครับผมแล้วก็กันล้มกลาง รถเจ้าของคนเดียวนะครับผม กุญแจมีให้2ดอกครบนะมีการ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับแล้วก็มีวิงหน้านะเนี่ยของแต่งนะแล้วก็ชิวหน้านะครับผม ชิวหน้าตัวสปอร์ตนะมัน ทั้งหมดนี่นะเนี่ยชิวของแต่งไม่ใช่เฉพาะชิวนะกาบหน้าเลย กันล้มซ้ายขวามีให้ปกตินะครับ โซ่สเตอร์ แล้วก็ท้ายสั้นนะเป็นแม่เหล็กสามารถพับได้ แล้วก็ไฟเลี้ยวหลังแต่ง มาดูช่วงบนกันบ้างถังเดิมๆนะไม่ผ่านการทำสีนะแล้วก็จะมีกันรอยถังน้ำมัน เลขไมล์วิ่งอยู่ 13,000 กิโลนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะ นี่รอบเดินเบานะครับผม ใครหาอยู่นินจา400 ตัวนี้นะครับรถเจ้าของมือเดียว มีให้ครบ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับผมคันนี้ก็รับประกันให้เลย1 ปีนะครับผมหรือ 10,000 กิโลนะ ถ้าได้สนใจอยากได้รูปมุมไหนเพิ่มเติมนะผมทักเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ